ครับสำหรับบทเรียนในครั้งนี้นะครับจะเป็นรูปแบบการพัฒนาโมเดล 3 มิตินะครับที่ขึ้นโครงสร้างในรูปแบบของ spline นะครับโครงสร้างแบบ spline ก็จะเป็นการนำเอาจุดและเส้นนะครับมาประกอบกันนะครับแล้วก็ใช้ modify list นะครับเพื่อทำการปรับแต่งให้อยู่ในรูปแบบของ 3 มิติ นะครับซึ่งวิธีการสร้างนั้นนะครับจะเริ่มกันที่ในส่วนของ perspective ให้นักศึกษาเปิดมุมมอง perspective ขึ้นมาครับโดยการคลิกที่ maximize นะครับให้เต็มจอ นะครับจากนั้นนะครับในมุมมองที่เราจะใช้ในการสร้าง spline ควรเป็นมุมมอง top ครับปรับมุมมองให้มีลักษณะมองจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง เครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะอยู่ในโหมดของ create นะครับแต่มาเลือกในส่วนของ shape ครับ จากนั้นนะครับจะมีลักษณะของ spline นะครับเราจะมาเริ่มกันที่ รูปแบบ spline สำเร็จรูปคือ Text ครับ Text จะเป็นโหมดที่ใช้ในการสร้างข้อความนะครับหลักการแรกนะครับคลิกที่ Text และนำมาคลิกบนพื้นที่จะได้พื้นที่ที่ใช้ในการ create นะครับจากนั้นให้นักศึกษาทำการปรับไซส์ครับ ให้มีขนาดเล็กลง นะครับ จากนั้นจัดตำแหน่งให้เหมาะสม นะครับ ในโหมดของ Modify นะครับเราคลิกที่ Text และเข้ามาปรับที่โหมด Modify จะสามารถเข้าทำการเลือกฟอนต์ นะครับตามที่นักศึกษาต้องการ นะครับมีบางฟอนต์ที่สามารถรองรับภาษาไทยให้นักศึกษาลองเลือกดูหรือทำการดาวน์โหลดอยู่ใน website www.f0nt.com สามารถที่จะเลือกฟอนต์ภาษาไทยมาใช้งานได้ อย่างในที่นี้นะครับผมจะคีย์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะครับเช่น นะครับ CIS of RMUTI นะครับเมื่อทำการสร้างข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปคือการทำให้เส้นนะครับดังกล่าวมีลักษณะเป็น 3 มิตินะครับโดยใช้ modify list นะครับคือ xtube กดตัว E ที่คีย์บอร์ดครับ จากนั้นก็เลื่อนหาโหมด xtube ครับ ลักษณะนั้นจะมีพื้นนะครับเป็น 2 มิตินะครับจะมีลักษณะเป็น polygon ขึ้นมานะครับแต่ยังอยู่ในรูปแบบของ spline อยู่ นะครับจากนั้นทำการปรับอัลมอนด์ครับให้มี ปริมาตรที่สูงขึ้น นะครับยิ่งใส่อัลมอนด์มากเท่าไหร่นะครับปริมาตรก็จะหนาขึ้นเท่านั้น นะครับในที่นี้ผมปรับอัลมอนด์อยู่ที่4นะครับกด F3 ครับเพื่อดู segment ลักษณะ segment ลักษณะนี้นะครับจะถือว่ามีโครงสร้างที่โค้งงอเยอะมากนะครับ ถ้าหากเราปรับ segment นะครับมากขึ้นนะครับจะทำให้น้ำหนักหรือปริมาตรนั้นมีความจุสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หากนักศึกษาไม่จำเป็นในการเพิ่ม segment นะครับไม่จำเป็นต้องไปกดในส่วนนี้ นะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมขอเพิ่ม segment นะครับเข้าไปที่3นะครับจากนั้นนะครับ ผมจะทำการปรับให้ข้อความนี้ตั้งขึ้นครับโดยการใช้ rotate ครับ นะครับ เราดึงในแกน x ครับ จากนั้นสังเกตดูด้านล่างครับ ในจุดนี้ครับ จะมีลักษณะเป็นตัวเลขให้เราปรับไปที่ 90 องศา จะได้แกนที่มีขนาดพอเหมาะแล้วก็สวยงามพอดีนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการใส่ Material เข้าไปโดยการกดตัว M ที่คีย์บอร์ดนะครับ จะได้ Material ขึ้นมาให้นักศึกษาปรับ Material ตามที่นักศึกษาต้องการเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเริ่มจากสีก่อนนะครับ โดยการทำให้ RMTI นั้นนะครับ มีลักษณะเป็นสีทองนะครับ จากนั้นปรับในส่วนของนะครับ Specular ให้มีการสะท้อนแสงนะครับ ในการลากไปวางไว้ที่วัตถุครับ ทีนี้หากนักศึกษาต้องการ Material ที่มากขึ้นนะครับ อาจจะใส่ลวดลายเข้าไปโดยการใช้ในส่วนของ Map นะครับ เช่นในส่วนของ Diffuse นะครับ ไปเลือกในส่วนของ Bitmap เพื่อให้ได้ลวดลายที่เราต้องการนะครับ พยายามจัดเก็บ Directory นะครับ ให้อยู่ในหมวดหมู่ เพราะเวลาที่เราทำการโยกย้ายหรือทำการเซฟไฟล์นั้นควรอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับในที่นี้ผมจะเอาลักษณะของนะครับลวดลายเข้าไปใส่นะครับเป็นตาราง ลักษณะนี้ครับ เราสามารถที่ย้อนกลับไปในส่วนของ Map นะครับ เพื่อปรับในส่วนอื่นได้ เช่น Dump นะครับ เพื่อให้มีลักษณะเป็นมิติหรือความลึกขึ้นนะครับ ผมทำการแดงเมาส์ลากในส่วนของ Diffuse มาใส่ในส่วนของ Dump เลยนะครับ ปรับ Dump ให้หนาขึ้นครับนะครับ จากนั้นให้กดในส่วนของ Show Standard Map in Viewport นะครับ แล้วลากส่วนนี้ไปใช้งานครับ จะสังเกตว่าวัตถุของเรานั้นนะครับ มีลวดลายที่เรากำหนดไว้นะครับ กด Shift Q ครับ เพื่อทำการ Render Sample ในส่วนของวัตถุนะครับหรือ Object ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของ Spline นะครับ ให้นักศึกษาทำการออกแบบในส่วนของ Spline ประเภท Text นะครับ และจากนั้นผมจะพาทำในส่วนของ Spline ที่สร้างออกมาในรูปแบบของวัตถุที่ใหญ่ขึ้น